สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อุค่ะ
ใบมิ้นครับ
น้องมิ้นรู้ไหมคะว่าจังหวัดตราดเราเนี่ยนอกจากจะมีทะเลหมู่เกาะภูเขาแล้ว
ครับ อืม ครับ มา
ที่นี่ค่ะยังมีแลนด์มาร์คที่น่าสนใจค่ะอีกหนึ่งที่ก็คือที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ อืม
เรือนจำชั่วคราวเขาระกำที่นี่เองค่ะ
ครับจังหวัดตราดเนาะ
ใช่ค่ะ น้องมิ้นพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพวกเราพร้อมแล้ว ไป
กันเลย
เล ย
และตอนนี้นะครับเราสองคนก็อยู่ที่ร้านกาแฟ Inspire ครับก็คือนี่เลยเนาะ ป้ายชื่อของร้านครับที่นี่นะครับก็ยังมีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยครับเนี่ยเราก็ได้มาลองชิมกันแล้วเนาะอย่างของเมนูของที่น้องมิ้นนะครับ
ค่ะ น้องมิ้นทานอะไรคะ
ได้สั่งมาก็คือเป็นน้ำแดงโซดามะนาวด้วย
สดชื่นทานแล้วสดชื่นอันนี้ชามะนาวนะแต่ยังมี
ใช่ ทานแล้วก็ อืม
เมนูอีกเยอะแยะเนาะมากมายเลยอาหารก็มีอีกมานั่งหลังจากที่เราไปเดิน survey เที่ยวมาเอ๊ะเราผ่านจุดตรงโครงการโคกหนองนาใช่ไหมคะน้องมิ้น
ใช่ครับตรงนั้นนะเนาะที่ตรงนั้นนะตรงจุดนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่พี่ๆนะครับคอยให้ความรู้ว่าเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นกำเนิดของโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยมันกำเนิดมาจากอะไรและ การที่จะทำโครงการนี้นะครับเอาไปปรับใช้อะไรเงี้ยเนาะก็
ค่ะ
ทำแล้วจะได้ประโยชน์อะไรบ้างแล้วก็อนาคตเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดทำโครงการอะไรต่อไปได้อีก
ตรงส่วนนี้เพิ่งจะทำมาได้ประมาณ2 เดือนนะครับ2 เดือน ตรงนี้เป็นแปลงที่เรา จัดสร้างขึ้นเป็นแปลงที่2ของเรือนจำเรา ซึ่งเป็นการพึ่งพาตนเอง เราไม่จำเป็นจะต้องไปใช้เงินนะครับ เราใช้เศษวัสดุจะเห็นว่าตรงไกลๆนั้นมีกองเศษหญ้าเศษอะไรอยู่ นั่นคือปุ๋ยนะครับ
อ๋อ
ลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะครับ แล้วก็ อนาคตเนี่ยนะครับจะเปิดเป็นที่ดูงานอย่างเต็มรูปแบบทำให้ นะครับง่ายต่อการศึกษาดูงานอีก เพราะเราจะผ่านจากแปลงกำลังใจมานะครับ ซึ่งมีฐานเรียนรู้อยู่แล้วนะครับ เมื่อมาถึงแปลงโคกหนองนาแค่เดินผ่านถนนเส้นนี้มา ซึ่งไม่ไกลก็จะทำให้ ศาสตร์ของพระราชาเนี่ยได้เผยแพร่ออกไปสู่ประชาชนที่เขาไม่เคยได้ทราบมาก่อนว่า
ครับ
สามารถ เลี้ยงตัวเองได้
ครับ
ค่ะ
นะครับทำให้ชีวิตมีความร่มเย็นได้
อืม
นะครับ ทั้งหมดนะครับของพื้นที่เรือนจำเนี่ยประมาณ
ค่ะ
1,185 ไร่
โอ้เยอะมาก
นะครับแต่ว่าเราใช้งานไม่หมดนะครับประมาณ
ค่ะ
500 กว่าไร่
ครับ
นะครับที่ใช้อยู่แต่โซนตรงเนี้ยประมาณสัก10 กว่าไร่
ครับ
10 กว่าถึง 20 ได้นะครับถ้ารวมลงไปถึงด้านนี้ด้วย
โคกหนองนาโมเดลเศรษฐกิจพอเพียงนะจะได้ความรู้กลับไป
ครับ ใช่จะมีพี่ๆ ใช่
เยอะแยะมากมายเลยนะในการทำเกษตรที่
ใช่ครับ อืม
ไม่ได้คือไม่ต้องใช้เงินอะเงินเยอะนะไม่ต้องใช้ทุนเยอะเพียงแต่เราใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ค่ะนำมาปรับใช้กับเกษตรที่นี่ค่ะ
ใช่ อืม ใช่ ใช่ อืม
ในแนวทางของโคกหนองนาเนี่ยนะครับเราจะไม่เอาเงินขึ้นมาก่อน
ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะ
แบ่งปันแจกจ่ายทำบุญทำทานก่อนนะครับ
แบ่งปันเออดีดีดีค่ะ
เหลืออีกก็อย่าเพิ่งไปขาย
ค่ะ
นะครับให้เอามาแปรรูปเก็บไว้กินในยามที่มันขาดแคลน้เพราะว่า
โอ
ต้นไม้เนี่ยมันไม่ได้เจริญเติบโตได้ตลอดทั้งปีไม่ได้ออกผลมันออกตามฤดูกาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อาใช่
และช่วงที่มันไม่ออกเราจะทำไงเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไว้กินในยามขาดแคลนด้วยแต่ถ้าเราทำแล้วเนี่ยเรามีมากพอแล้วเนี่ยยังจะเหลืออีก
อา
เยี่ยม
นะครับตามแนวทางที่บันได9ขั้นเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่าเอาไปขายได้นะครับเพื่อเปลี่ยนเป็นปัจจัยเป็นเงินกลับมาเนี่ยซื้อในสิ่งที่เราไม่สามารถจะทำได้เอง
ค่ะ
ในหลวงบอกว่าการทำโคกหนองนาหรือเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยทำแค่1 ใน 4ก็พอเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะทำเองทุกอย่าง
ครับ
เราไม่สามารถจะทอเสื้อผ้าใส่เองได้
ใช่
เพราะเราต้องซื้อใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าอย่าเพิ่งรีบร้อน
ค่ะ
มีเท่าไหร่ใช้ไปเท่านั้นก่อนเมื่อพอมีกำลังเนี่ยค่อยนำเงินไปซื้อมา2มือหรือว่าจอบเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตได้
อืม
นะครับทุกอย่างนี้ใช้จอบขุดทั้งหมด
ครับ
นะครับ
อ๋อ
อืมดีมาก
หลากหลายจริงๆได้ความรู้กลับไปแน่นๆแล้วพี่ๆเขาบอกว่าถ้าหน่วยงานนะไม่ว่าจะเป็นราชการหน่วยงานภายนอกโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือประชาชนทั่วไปนักท่องเที่ยวนะคะอยากมาเรียนรู้ที่ศูนย์นี้
อา อืม ครับ ครับ ครับ
ก็
ติดต่อมาได้เลย
ทำได้นะติดต่อมาได้เลยพี่ๆเขายินดีให้ความรู้แล้วก็ยังมีแปลงผักนะคะที่พี่ๆเขาปลูกเอาไว้นะก็มีพวก
อืม อา ใช่ครับ
คะน้ามะเขือถั่วฝักยาวนะ
อืม ครับ ใช่แล้วตอนเนี้ยพืชผักเนี่ยโอ้โฮ สด
ใช่
สดแล้วก็
กินได้เลย
อาลูกใหญ่
เด็ดกินได้เลยพี่ก็บอกเด็ดกินได้เลยเพราะว่าปราศจากพวกสารเคมีอะไรพวกนี้
ใช่ครับเพราะว่าพี่ๆที่นี่นะครับเขาผลิตน้ำส้มควันไม้ใช่ไหมเขาเรียกอย่างงี้เนาะ
อืม ใช่ใช่น้ำส้มควันไม้ค่ะ
ใช่เพื่อที่จะเอามาใช้แทนสารเคมี
ฉีดพ่นแมลงนะ
ใช่ป้องกันแมลงเนี่ยก็คือเป็นชีวภาพ100%ครับ
ค่ะที่นี่เขาจะมีรถรางนะให้เราเนี่ย
ครับ ให้บริการด้วย
ใช่ให้บริการสำหรับ
นักท่องเที่ยว
ท่านที่
ใช่
หรือนักท่องเที่ยวที่ไม่ค่อยมีแรงแบบพวกเรานะคะเดินเหนื่อยหอบนะคะก็นั่งรถรางนะพี่ๆก็จะพาไปเป็นจุด
<chuckles> ใช่ครับ ใช่
น้องๆ สัตว์ค่ะน่ารักน่ารักนะคะจุดแรกที่เราไปที่เราแวะก็คือน้องเม่น
ใช่ครับ ตรงนี้นะครับก็คือบ้านเม่นครับก็จะมีเม่นนะครับแล้วก็ที่นี่ครับก็จะมีอาหารสัตว์ครับให้บริการด้วยครับ10 บาทเองไม่แพงเลย
ถูกมากน้องเม่นช่อบกินอะไรนะผักอะไรนะกะหล่ำปีเหรอ
ใช อ่า
กะหล่ำปี
โอเคปาไปให้อาหารเม่นกันครับ
ไปกันเลยครั
ครับ
บ
อืม
พอเราเข้าไปแล้วเนี่ยพอเขาได้ยินเสียงเราเนี่ยเขาเดินออกมาจากที่พักเนี่ยเรียงเป็นแถวเหมือนแบบว่านักเรียนเดินออกมาหาคุณครูเลยนะน่ารักมากและจุดตรงนั้นนะคะเขาก็จะมีเหมือนกับเป็นอาหารเขาอ่ะเป็นแก้วใส่แก้วไว้นะคะแก้วละ10
อืม โอ้โหมีระเบียบมาก เออ ใช่ ใช่ครับ อาหาร อืม
บาท
ใช่โอ้โหถูกมากเลย
อ่า ถูกถูกถูก
เนี่ยน้องๆน้องๆหนูๆเนาะที่เป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกับผู้ปกครองพ่อแม่เนี่ยก็โอ้ฟักเงินออกมาได้เลย 10 บาทเองถูกมาก
อืม ค่ะค่ะ ใช่ ใช่เขาจะมีกล่องนะคะใส่เงินไว้นะคะเพื่อซื้ออาหารให้น้องๆ
ใช่ อืม
แล้วถัดมาอีกเราก็ไปใน ฟาร์มน้องม้าน้องม้าเขามีชื่อด้วยนะน้องมิ้นเขาจะมีน้องม้าอยู่สองคนเรียกเขาเป็นคนเลยว่ะแล้วก็น่ารักเราเรียกน้องก็น้องเขาชื่อน้องมังคุด
อืม อ๋อ ครับ <laughs> น่ารักเออ ใช่ครับ
แล้วอีกคนนึงน้องม้า
น้องสละ
น้องสละอ๋อน้องมิ้นจำได้ไม่ใช่น้องละกำใช่ไหมเพราะนี่ชื่อเขาละกำ
อืม ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ๆเขาบอกว่าชื่อน้องสละนะแต่ว่าน้องสละเนี่ยเขาจะขี้อายนิดนึงแต่ว่า
<laughs> อ๋ อ อืม
พี่มังคุดเนาะเขาจะโตกว่าพี่มังคุดเนี่ยโอ้โหเชื่องมากเลย
อืม ใช่ อืม
ก็คือว่าขอลูบหัวหน่อยเขาก็ยื่นหน้า
เป็นไงเขาให้ไหมเยอะยื่นไหมโกหกเราโกหก
<laughs> ของเราอ่ะ
น้องน้องหลบเหมือนน้องเอาหน้าหลบนะ
เออ ใช่อย่างของผมเนาะน้องหลบเออไม่รู้น้องกลัวอะไร
แต่พี่เก่งนะช่างภาพตากล้องเราเนี่ยเวลาเรียกนะน้องมาหาเลยนะ
อืม ใช่ เออยื่นหน้าให้เลย
ใช่ไม่รู้ไปทำบุญอะไรกันไว้นะน้องเขาถึงคุยกันดี
หรือ ทำเสน่ห์ใส่น้อง
ถูกต้อง
<laughs> อ่า
<laughs> แล้วก็จะมีน้องเขาเรียกน้องห่านใช่ไหม
มีน้องห่านใช่
น้องห่านพูดเก่งค่ะคุยกันรู้เรื่อง
น้องห่านพูดว่า
โกปาปะโจกโอกปะกาปะไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ภาษาห่านนะครับวันนี้
ถัดมาอีกมีสัตว์ยังมีอีกน้องกระต่ายจ้า
อ่า กระต่าย น่ารักมากสมมุติว่าถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวนะครับช่วงที่มาท่องเที่ยวเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วมีนักท่องเที่ยวน้อยไม่ได้มีคนพลุกพล่านเยอะเนี่ยพี่ๆเขาก็อนุญาตให้เข้าไปเล่นกับน้องกระต่าย
พี่เขาจะเปิดกรงให้แล้วเราก็เดินเข้าไปกรงนี้ต้องปิดไหมเปิดไว้อย่างนั้นเหรอหรืออะไรอ๋อต้องปิดเดี๋ยวน้องเดินหนีนะ
ในกรงได้เลย อืม ใช่ครับ ปิดปิด ปิด ใช่ใช่ใช่แล้วก็พิเศษมากเลยนะครับก็คือตรงจุดนั้นเนี่ยที่มีน้องม้าน้องสัตว์ต่างๆเนี่ยให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปดูนะครับก็ยังจะมี
โอเค อืม ค่ะ
พืชผักที่ปลูกจากที่ศูนย์นี้นะครับไปจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วย
อ่า อืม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 
อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับว่าพืชผักที่เนี่ยปลอดภัย 100% ไม่มีสารเคมีนะครับดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอน
ค่ะ รับรองถูกต้องค่ะ
แล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยาถูกมากๆเลยถูกกว่าข้างนอกที่เราออกไปซื้อเนาะเราก็ไม่รู้ด้วยว่าการผลิตของเขาอย่างเช่นพวกการปลูกเนี่ยเขาผ่านกระบวนการสารเคมีอะไรมาบ้างแต่ที่เนี่ยโอ้โหเราไปดูมาแล้ว
ใช่ อืม รับรองเลย
ใช่ 100% ชีวภาพ
มะเขือเนี่ยมีหอยทากเกาะเนี่ยน้องมิ้นเด็ดกินเลยพร้อมหอยทากเลย
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมพอเสร็จจาก เราไปเยี่ยมชมน้องๆแล้วเนี่ย
อ่า
นี่เลยเราก็มาจุดตรงนี้ที่เราบอกแต่จุดตรงนี้ไม่ได้มีเพียงร้านกาแฟนะวิวข้างล่างค่ะเขาก็จะมีจุดให้เราไปถ่ายรูปนะจะเป็น
ครับ อืม ใช่
เหมือนเป็น
สวนดอกไม้ทุ่งดอกไม้
ใช่ทุ่งพี่เขาบอกว่าทุ่งดอกอะไรนะดาวกระจาย
ดอกดาวกระจาย
เหลืองสวยเลยตอนนี้ค่ะแล้วก็จะมีจุดชมต่างๆมีรูปปั้นนะคะที่เป็น
อืม ครับ น้องหมาของดีของจังหวัดตราดนะครับนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวและอาหารที่อร่อยแล้วนะครับก็ยังเนี่ยมีสัตว์เนาะ
ใช่ ค่ะ น่า
ก็คือน้องหมาพันธุ์ไทยหลังอาน
น้อง เย
ใช่่
คือมาตรงเนี้ยมันก็จะมีจุดถ่ายรูปแล้วก็มีจุดเหมือนเราเดินสะพานขึ้นมาแล้วก็มีให้อาหารน้องปลาได้ด้วยเนาะแล้วก็เป็นน้ำตกเป็นชั้นๆนะคะท่านใดที่มาเนี่ยก็สามารถมาถ่ายรูปนะเซลฟี่นะคือหลากหลายจุดมากเลยให้เลือกเนาะ
ครับ ใช่ ใช่ อืม ใช่ มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้นะครับเขาก็นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีต่างๆที่รัชกาลที่9เนาะได้วางรากฐานไว้ให้กับประชาชนชาวไทยเนี่ยมาปรับใช้กับที่นี่ด้วย
ถูกต้องค่ะ ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็คือโคกหนองนาโมเดลซึ่งเป็นโมเดลแรกของศูนย์แห่งนี้เลย
ใช่ ค่ะหลังจากช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ที่นี่ก็เพิ่งจะเปิดทำการได้แค่3 เดือนเท่านั้นเองนะคะน้องมิ้น
ครับครับแต่ว่า3เดือนเนี่ยเห็นพี่ๆเล่ามาว่านักท่องเที่ยวก็มีทยอยกันมาอย่างคับคั่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของ
ค่ะ ใช่
long weekend ก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็เป็นวันหยุดยาวต่างๆเช่นช่วงปีใหม่เนี่ยพี่ๆเขาก็บอกว่าโอ้โห
ค่ะ
ร้าน inspire ของพี่ๆเขาเนี่ยนะครับ
ชงน้ำกันไม่ทันเลยทีเดียว
ชงน้ำไม่ทันลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวกันไม่ทันเลยสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่สนใจเนาะมาท่องเที่ยวที่นี่ครับที่นี่ครับก็เปิดให้บริการทุกวันเลยครับตั้งแต่ช่วงเวลา
<laughs> อ๋อ ใช่ ค่ะ ค่ะ
7 โมงเช้านะที่ศูนย์แห่งนี้นะครับก็จะมีบริการรถรางเนาะ2คัน 1 คันเนี่ยก็สามารถบรรจุนักท่องเที่ยวได้
ใช่ใช่ค่ะ
20-25 คนเลยครับและนักท่องเที่ยวนะครับที่สนใจมาท่องเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาเลยได้ครับได้ที่เพจ
ค่ะ
Facebook นะครับชื่อเพจว่าเรือนจำชั่วคราวเขาระกำครับลองไป search ดูได้เลยนะครับใน
ค่ะ
Facebook ครับก็จะขึ้นมา
ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปชิมไอติมกะทิสดมะพร้าวจากเกาะช้างกันแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวก็ขอลาไปก่อนเลยนะครับ
<laughs> ครับ
บ๊ายบายครับ